สวัสดีครับคุณผู้ชมครับ ขอต้อนรับเข้าสู่รายการปันรักด้วยปัญญาเป็นประจำเช่นเคยนะครับกับผมเบสณัฐพงศ์ผู้ภักดีวงศ์ครับ รับหน้าที่ประสานแนวคิดกิจกรรมและประสบการณ์ต่างๆ ของบุคคลจากหลากหลายอาชีพ เพื่อร่วมสร้างสังคมของผู้รักการอ่านนะครับ การเพิ่มพูนปัญญา โดยเฉพาะการเริ่มต้นพัฒนาที่ตัวพวกเราเองนี่แหละครับ และจากนั้นนะครับก็จะแผ่ขยายความเจริญงอกงามสู่สังคมรอบข้างได้อย่างมั่นคง และก็ยั่งยืนอีกด้วยครับ ดังเช่นวิทยากรรับเชิญของเราในครั้งนี้นะครับที่เริ่มต้นสร้างตนเองจากนักธุรกิจที่ประสบความสำเร็จครับ มาสู่การพัฒนาจิตของผู้คน และสังคมด้วยการปลุกกระแสการดำเนินธุรกิจสีขาว และธรรมะอินเทรนด์นั่นเอง กับการผลิตหนังสือธรรมะในแนวที่น่ารักน่าจับต้องและก็เข้าใจได้แบบง่ายๆ อย่างเป็นธรรมชาติกับผู้อ่านทุกเพศทุกวัยนะครับ นั่นก็คือการปันรักนักอ่านโดยคุณดนัยจันเจ้าฉายครับกรรมการบริหารสำนักพิมพ์ DMG พร้อมกับแนวคิดนะครับและกิจกรรมต่างๆ ที่เป็นการพัฒนาจิตของเราให้สะอาดสว่างและสงบได้เป็นอย่างดีเชียวละครับ
สำนักพิมพ์ DMG นะครับก็คือว่า DMG เนี่ยนะครับไม่ใช่เป็นธุรกิจของผม DMG เป็นงานอดิเรกของผม ก็คือว่าผมมีความรักในเรื่องของหนังสือผมเป็นคนชอบอ่านมาก ผมเป็นคนชอบอ่านชอบเขียน แล้วเราก็คิดว่าเอ๊ะจากไอ้สิ่งที่เรารักเนี่ยเราก็ทำขึ้นมา เพราะว่าเราต้องการที่จะแบ่งปันความสุข แบ่งปันความรู้ดีๆนะครับ เพราะว่าความคิดที่ดีจากหนึ่งประโยคเนี่ยถ้าสามารถที่จะพลิกชีวิตคนได้ ผมคิดว่านั่นแหละคือคุณค่า แล้วนี่ก็คือจุดยืนของสำนักพิมพ์ DMG คือเราไม่ได้ตั้งขึ้นมาเพื่อทำเป็นธุรกิจครับ รายได้เกือบทั้งหมดเลย เราไปใช้ในกิจกรรมที่เป็นการกุศลสาธารณประโยชน์ทั้งหมดเลยนะครับ แต่ว่าทำขึ้นมาแล้วอะไรก็ตามครับที่เราทำด้วยความรักเนี่ยจะเบ่งบานเองโดยธรรมชาติ ธุรกิจของสำนักพิมพ์ DMG ช่วงแรกจะเป็นหนังสือทางด้านการบริหารธุรกิจ หนังสือทางด้าน How to นะครับหนังสือพระราชประวัติ แล้วก็หมวดที่สำคัญที่สุดก็คือหนังสือธรรมะ เพราะว่าพอเริ่มต้นทำขึ้นมาปั๊บเนี่ยผมก็มีความรู้สึกว่าเอ๊ะ เราน่าจะใช้ความรู้ทางด้านการตลาดที่เรามีเนี่ย ช่วยขยายฐานผู้อ่านหนังสือธรรมะทำอย่างไรให้หนังสือธรรมะไม่ใช่อ่านกันเฉพาะผู้ที่มีประสบการณ์สูงเท่านั้นนะฮะแต่หมายถึงว่าเยาวชนคนรุ่นใหม่คนที่ทำงานนะฮะแล้วก็ในทุกๆแวดวง ถ้าสามารถที่หยิบหนังสือธรรมะขึ้นมาได้ปั๊บ อันนั้นแหละคือความสำเร็จนะฮะที่เราสามารถทำได้นะครับก็เลยเริ่มต้นจากที่สำนักพิมพ์ DMG ทำหนังสือเล่มแรกๆออกมาก่อน คือเรามีการปรับเปลี่ยนรูปเล่มหมดเลยนะครับให้หนังสือธรรมะอ่านง่ายขึ้นนะครับรูปเล่มน่าจับต้องมากขึ้น การตั้งชื่อหนังสือวิธีการเขียนให้เป็น เปลี่ยนภาพลักษณ์จากยาขม กลายเป็นช็อกโกแลตอะไรอย่างเงี้ยครับแล้วก็มีความรู้สึกว่าไม่ต้องทุกข์หรอกนะ ไม่ต้องอกหักหรอกนะฮะไม่ต้อง จะฆ่าตัวตายจนหาอะไรไม่ออกแล้วนะฮะถึงจะต้องมาอ่านหนังสือธรรมะไม่ใช่ครับ เพราะฉะนั้นเราก็ทำอย่างนี้มาอย่างต่อเนื่องนะครับประมาณสักเกือบ10 ปีแล้ว และผมคิดว่าตอนนี้สิ่งที่เป็นความตั้งใจก็ส่งผลสำเร็จนะครับ ถ้าเราลองมอง ดูร้านหนังสือทั้งหมดในปัจจุบันนี้ จะเห็นชัดเจนว่าหนังสือที่ติดอันดับ1ใน 10 จะเป็นหนังสือธรรมะตลอดนะครับก็จากการที่เราลุกขึ้นมาเลยครับเป็นสำนักพิมพ์แรกๆนะครับแล้วก็มันก็มาจากแนวความคิดที่สำคัญนะของหลักกลยุทธ์ด้านน้ำสีขาวนะครับที่ผมพูดบอกว่า everyone is a winner ก็คือว่าโลกใบนี้เนี่ยมีพื้นที่เพียงพอสำหรับผู้ชนะทุกคน คือเราสามารถที่จะมีความสุขนะฮะมีความสำเร็จมีผลกำไร เช่นเดียวกันครับไม่ใช่แค่ตัวเราเท่านั้นครับ คู่แข่งของเราเพื่อนๆที่อยู่ในวงการเดียวกันกับเรา ทุกคนสามารถที่จะเป็นผู้ชนะร่วมกัน และเราก็ทำตรงนี้ได้อย่างชัดเจนนะครับพอเราพิมพ์หนังสือธรรมะ เราก็ใช้แนวความคิดแบบนี้เผยแพร่ออกมานะครับ คนทุกคนก็สงสัยบอกว่า เอ๊ะทำไมเราเปิดให้ดาวน์โหลดเนื้อหาหนังสืออ่านได้ฟรีนะฮะก็คือว่าจากปกหน้าถึงปกหลังเลย คือไม่ต้องซื้ออ่ะ เพราะผมมีความคิดอยู่ตลอดเวลาว่าความดีเนี่ยไม่มีลิขสิทธิ์ ความดีไม่มีวันหยุด เพราะฉะนั้นเนี่ยเราหยุดไม่ได้และเราไม่ควรที่จะคิดว่าอันนี้เป็นความรู้ของใครนะฮะเพราะฉะนั้นเราเปิดทั้งให้ดาวน์โหลดเนื้อหาอ่านได้ฟรียังไม่พอนะครับ เรายังทำเป็น MP3 แจกเป็นแสนแผ่น นะฮะหรือว่าหนังสือบางปกเนี่ยเราทำเป็นแม้กระทั่งละครวิทยุออกมา เพื่อที่จะให้กลุ่มเป้าหมายทั้งหมด เพราะว่าบางท่านอาจจะไม่ถนัดหรือว่า ไม่มีความสามารถที่จะอ่านได้ เพราะว่าอาจจะมีปัญหาทางด้านสายตาหรืออะไรแบบนี้เพราะฉะนั้นเราต้องการให้ องค์ความรู้แบบนี้ทั่วถึงกับคนในสังคมครับ วิธีการที่จะเผยแพร่ธรรมะออกมาให้เป็น ที่ยอมรับในวงกว้างของคนในสังคมนะฮะจริงๆแล้วเนี่ยคือธรรมะนี่คือชีวิต ธรรมะคือชีวิต เพราะฉะนั้นชีวิตอยู่ที่ไหนตรงนั้นมีธรรมะ เพราะฉะนั้นแทนที่เราจะต้องดึงให้คนเข้ามาหาหนังสือธรรมะ แต่เราไม่ใช่คิดอย่างนั้นฮะเราคิดว่า คนในสังคมอย่างเช่นเด็กๆวัยรุ่นเยาวชนทั้งหลายเนี่ยเขาอยู่ตรงไหน เขาใช้เว็บไซต์ใช่ไหมนะฮะเขามี SMS ใช่ไหมนะฮะเขา YouTube ใช่ไหมครับเขา Facebook เขา Twitter เขามีช่องทางอะไรที่เขากำลังใช้ในการสื่อสารระหว่างกัน เพราะฉะนั้นเนี่ยเราเอาเนื้อหาหนังสือธรรมะเนี่ยฮะแปลงหมดทุกอย่างแล้วเข้าไปอยู่ ในชีวิตของคนทั่วๆไป การที่เราจะเปลี่ยนแปลงสังคมให้ลุกขึ้นมาอ่านหนังสือธรรมะนะครับให้เข้ามาปฏิบัติธรรมเนี่ยเราจะต้องใช้กุศโลบายหรือว่ามียุทธศาสตร์หลายอย่างด้วยกันธรรมะในรูปแบบที่เป็นหนังสือหรือสื่อต่างๆอันนั้นคือส่วนหนึ่งนั่นคือในเรื่องของคอนเทนต์คือเรื่องเนื้อหานอกจากนั้นเนี่ยเราต้อง ทำในสิ่งที่เรียกว่าเป็นประสบการณ์การเรียนรู้เชิงประสบการณ์นะครับภาษาอังกฤษที่เขาเรียกว่า experiential learning ทำอย่างไรที่เราจะให้คนที่เขามีเวทีต่างๆอย่างเช่นสื่อมวลชนอย่างเช่นเยาวชนหรือว่าเป็นบุคคลที่เป็นผู้นำทางความคิดของสังคมเนี่ยได้เข้าใจว่าธรรมะคืออะไรเพราะฉะนั้นในรอบ10 ปีที่ผ่านมาเราก็ได้มีการจัดอบรมวิปัสสนากรรมฐานนะครับในหลายๆที่แต่ว่าที่เราจะไปกันบ่อยมากก็คือที่จันทบุรีนะครับ เชิญชวนนะสื่อมวลชนบุคคลชั้นนำนะครับไปให้เวลากับตัวเองสื่อสารกับหัวใจตัวเอง8 วัน ก็ไปหมดอะสื่อมวลชนไปหมดเพราะนั่นจากปรากฏการณ์ตรงนั้นที่เกิดขึ้นแล้วเราก็จัดที่ออฟฟิศเราด้วยนะฮะทุกวันอังคารแล้วก็ทุกวันพุธนะเราก็เปิดหอประชุมพุทธคยานะครับเป็นที่อบรมปฏิบัติธรรมนะวันอังคารมีชมรมคนรู้ใจวันพุธมีเรือนธรรมเป็นประจำฮะอาทิตย์ละอย่างน้อย2 ครั้งแต่ว่าบางสัปดาห์บางอาทิตย์เนี่ยจัดทุกวันเลยฮะจันทร์ถึงศุกร์เลยเพราะว่าเดี๋ยวนี้คนก็สนใจธรรมะมากขึ้นกว่าเดิมนะครับแล้วนอกจากนั้นเราก็ยังมีการส่งเสริม นะครับในเรื่องของการที่เราจะมอบของขวัญนะฮะต่อไปเนี้ยของขวัญที่ดีที่สุดที่มันส่งต่อได้และมันไม่หมดอายุมันไม่เหมือนของรับประทานของกินนะครับก็คือหนังสือธรรมะอ่านจบแล้วส่งต่อให้คนอื่นได้ มันคือการให้ที่ไม่สิ้นสุด นะครับนอกจากนี้เราก็ยังขยับเข้ามาอีกครับมีการรณรงค์เรื่องของการทอดผ้าป่าหนังสือนะครับซึ่งเราก็จัดทำมาทุกปี ก็มีโครงการทอดผ้าป่า 2,553 วัดรวมพลังหัวใจไทยเพื่อในหลวงนะครับก็ตั้งใจที่จะคือกระจายองค์ความรู้ตัวนี้ครับเพราะว่าถ้าเราสามารถช่วยสร้างพระได้ หรือว่าสร้างคนให้เป็นพระ ก็คือว่า มีความเข้มแข็งแล้วก็สามารถเป็นผู้นำของชุมชนของสังคมได้ตรงนี้เป็นหน้าที่ที่เราทุกคนควรจะช่วยกันครับ ครับคือผมคิดว่าการที่เราจะส่งเสริมให้คนไทยเรา เปลี่ยนแปลงนิสัย ในการที่จะเป็นผู้ใฝ่รู้ใฝ่เรียนเนี่ยนะครับ ต้องเริ่มต้นจากในครอบครัว นะครับคุณพ่อคุณแม่ ถ้าเรามีลูกมีหลานเนี่ยเราควรจะเป็นแบบอย่างที่ดีนะฮะ คุณพ่อคุณแม่เป็นต้นแบบครับอ่านหนังสือให้ลูกดูนะฮะแล้วถ้าอ่านหนังสือให้โดยเฉพาะอ่านนิทานให้ลูกหลานฟังได้เนี่ยผมว่านั่นคือการปลูกฝังที่ดีมากตรงนี้มันเป็นวัฒนธรรมที่ สังคมตะวันตกเขาปลูกฝังกันมานานซึ่งของเราอาจจะมีบ้างในบางครอบครัวแต่ว่าถ้าเราอยากจะเปลี่ยนแปลงสังคมจริงๆนะครับ การใฝ่เรียนใฝ่รู้เนี่ยเริ่มต้นจากตัวเราเองเราอยากให้โลกเป็นแบบไหนเราอยากให้สังคมไทยเป็นแบบไหนเนี่ยเราต้องลุกขึ้นมาคือเราจะต้องไม่บ่นว่า มันไม่ดีนะฮะคนไม่อ่านนะไม่เป็นไรครับอ่านเลยนะอยู่บนรถไฟฟ้าตรงไหนนะครับนั่งอ่านยืนอ่านแล้วให้มันเห็นว่านี่แหละคือวัฒนธรรมที่ดีงามที่เราควรจะเป็นครับ
จากการเปลี่ยนมุมมองของหนังสือธรรมะนะครับที่อาจจะเคยเป็นเสมือนยาขมครับกลับกลายมาเป็นของหวานหรือลูกกวาดสีสดใสเหล่านี้ คงทำให้ทุกๆท่านเนี่ยคิดเหมือนผมนะครับที่ว่าความสะอาดสว่างและสงบในจิตใจด้วยธรรมะ ไม่ใช่ของยากหรือว่าน่าเบื่ออีกต่อไปแล้วใช่ไหมล่ะครับ หากมีโอกาสนะครับเรามาร่วมฝึกปรือวิทยายุทธทางธรรมเหล่านี้กันดูบ้างดีกว่านะครับ แหมพอพูดถึงเรื่องของธรรมะกับความสงบหรือการสร้างบุญกุศลเนี่ยจะทำให้เราได้ไปสู่สวงสวรรค์กันนั้น ผมว่าสวรรค์เนี่ยอยู่ใกล้แค่ปลายหางตาเรานี่แหละครับ เพราะวันนี้ครับเราจะพาทุกๆท่านไปเที่ยวสวรรค์ไม่ใช่ครับ นครสวรรค์นั่นเองนะครับกับกิจกรรมส่งเสริมการอ่านในช่วงตลอดแหล่งเรียนรู้ในวันนี้ครับกับกศน.อำเภอหนองบัวครับและโรงเรียนบ้านสะงามจังหวัดนครสวรรค์นั่นเอง แล้วเดี๋ยวเรานะครับไปต่อด้วยหนังสือในดวงใจนะครับของผู้ที่อยู่ในแวดวงการศึกษาและวงการบันเทิงกันต่อเลยครับ
ครับกับผมนายจำนงกล่อมแก้วผอ.ศูนย์กศน.อำเภอหนองบัวครับ สำหรับวันนี้ เกี่ยวกับเรื่องโครงการส่งเสริม รักการอ่าน เพื่อส่งเสริมให้ประชาชนนั้นได้ ศึกษาเรียนรู้ตลอดชีวิต แล้วก็ จัดการศึกษาให้เป็นสังคมการเรียนรู้ตลอดชีวิต ซึ่ง นะครับในส่วนของศูนย์กศน.อำเภอหนองบัวนั้น ได้นำนโยบายมาปฏิบัติสู่การปฏิบัติในพื้นที่ของอำเภอที่รับผิดชอบ ในส่วนของการพัฒนาห้องสมุดประชาชนนั้น ทางศูนย์กศน.ก็ได้พยายามพัฒนา ด้านอาคารสถานที่ ด้านบรรยากาศ แล้วก็ ด้าน เจ้าหน้าที่บรรณารักษ์ เพื่อให้บริการส่งเสริมการอ่านแก่ประชาชน ทุกกลุ่มเป้าหมายให้หลากหลาย นอกจากนี้ ทางห้องสมุดได้จัดกิจกรรมส่งเสริมรับการอ่านด้วย ในส่วนของกิจกรรมที่จัดนั้น ในปีงบประมาณนี้ทางกศน.อำเภอหนองบัวก็ได้จัดกิจกรรม 4 โครงการหลักๆ
โครงการกิจกรรมส่งเสริมการอ่านของศูนย์กศน.อำเภอหนองบัวนะคะ ที่ห้องสมุดประชาชนร่วมกับเครือข่ายและก็องค์กรต่างๆนะคะ ที่ได้ทำนะคะก็มีโครงการค่ายรักการอ่านนะคะ เราได้ทำเมื่อวันที่ 16-17 มีนานะคะ มีนาคมที่ผ่านมากลุ่มเป้าหมายของเราก็คือ 150 คนนะคะ ก็มีผู้เข้าร่วมกิจกรรมนะคะ 165 คนนะคะ โดยเราแบ่งเป็นฐานการเรียนรู้ต่างๆ ก็คือฐานวิทยาศาสตร์ ฐานคณิตศาสตร์ ฐานภาษาไทย และก็ฐานภาษาอังกฤษนะคะ คือเราทำกิจกรรมฐานความรู้นี่นะคะ แบบไปกลับนะคะ2 วัน โดยเราเชิญวิทยากรที่มีความรู้ความชำนาญ ด้านวิชาการต่างๆ ตามฐานความรู้นะคะมาเป็นวิทยากร ให้กับ ศูนย์กศน.ของเรานะคะ โครงการที่ 2 ก็คือโครงการอาสาสมัครรักการอ่านนะคะ ซึ่งค่ายรักการอ่านนี้เรามีกลุ่มเป้าหมายของเราก็คือนักเรียนนักศึกษาประชาชนเนี่ยนะคะประมาณ 100 คนนะคะแต่ก็มีผู้เข้าร่วมโครงการนะคะที่อาสาสมัครที่สมัครมานะคะ126 คนนะคะเราก็ได้มีการอบรม ให้ความรู้พื้นฐาน เรื่องอาสาสมัครรักการอ่าน แล้วก็ให้ความรู้พื้นฐานด้านการใช้ห้องสมุดประชาชน แล้วก็มีการชอบหนังสือจากห้องสมุดประชาชนสู่หมู่บ้าน โดยเราเลือกตำบลนำร่องก็คือ 1 ตำบล 1 อำเภอ 1 หมู่บ้าน เราเลือกหมู่บ้าน สายใยรักก็คือหมู่บ้านเกาะแก้วตำบล ห้วยร่วมนะคะอำเภอหนองบัว เป็นอำเภอนำร่อง เป็นตำบลนำร่องนะคะของอำเภอหนองบัวเรานะคะ
ค่ะ หมู่บ้านนี้ก็คือหมู่บ้านเกาะแก้วสามัคคี เป็นจุดนำร่องของโครงการสายใยรักมา 1 เดือนเราก็จะนัดพบกันครั้งหนึ่ง ครั้งหนึ่งนี่ในการที่ว่าโครงการรักการอ่านเนี่ย เราก็จะ มาแนะนำกันในกลุ่มเสร็จแล้วเราก็ไปรับหนังสือที่ทางห้องสมุด ทางที่กศน.ที่อาจารย์เขามาแนะนำ พอไปเป็นอาสาสมัครเรียบร้อยก็เอาหนังสือมาให้ทางกลุ่ม แนะนำทั้งกลุ่มและทางหมู่บ้าน ก็แนะนำคนที่ไม่รู้หนังสือด้วยอะไรอย่างเงี้ย หรือคนที่ลืมหนังสือ
กลุ่มเป้าหมายของเรา ต่อไปก็คือเราจะทำทุกตำบลนะคะคือนำร่องนะคะแล้วทีนี้แรงกระตุ้นที่เราได้จากค่ายรักการอ่านเนี่ยก็คือเรามีการแข่งขันนะคะอาสารักการอ่านดีเด่นของอำเภอหนองบัวเรารุ่นที่เราอบรมไป ก็คือกฎเกณฑ์เราก็คือจะมีการแข่งขันก็คือแข่งขันในกรณีที่ว่า อาสาสมัครที่ผ่านการอบรมไปแล้วเนี่ยใครมาเอาหนังสือจากห้องสมุดไปให้ชาวบ้านอ่านได้มากที่สุด เราก็จะดูจำนวนครั้งจำนวนเล่มนะคะแล้วก็แบบตอบรับที่กลับมา แล้วเราจะตัดสินก็คือวันที่ 30 ก็มาไล่เรียงก็คือเราจะไปรับรางวัลจากท่านผอ.จังหวัดผอ.คมกิจตลับทองนี่นะคะเพราะว่าท่านจะมอบรางวัลพร้อมเกียรติบัตรให้ในวันที่ 8 กันยาก็คือวันการศึกษานอกเรียน ค่ะโครงการที่ 3 ก็คือโครงการ การเรียนรู้จาก ICT ก็คือจากเทคโนโลยีสารสนเทศ โดยเราให้ความรู้นะคะเรื่องการสืบค้น จากอินเทอร์เน็ตนะคะและก็จาก e-book e-learning นะคะและก็โปรแกรมการใช้ สืบค้นหนังสือจากห้องสมุดประชาชนของเรานะคะโดยมีกลุ่มเป้าหมายที่เข้ารับการอบรมจำนวน 50 คนนะคะ คำว่าอีบุ๊กเนี่ยถ้าเราไปสืบค้นหนังสือเนี่ยจากในที่ว่าห้องสมุดเราเนี่ยนะคะบางทีหนังสือในห้องสมุดเราอาจจะไม่มีเราก็จะมีพวกแผ่นอีบุ๊กหรือสื่อต่างๆนี้ไว้ให้อันนี้นะคะคือเราก็จะรวบรวมหนังสือตัวนี้พวกแผ่นอีบุ๊กด้านวิชาชีพด้านต่างๆที่จากศูนย์เทคโนส่งมาให้เราก็เอามายกเป็นตัวอย่างแล้วก็ให้เขายืมออกไปด้วยแล้วก็เรียนรู้ด้วยนะคะแล้วก็ภาคปฏิบัติ แล้วก็กิจกรรมที่4ก็คือโครงการ แข่งขันทางวิชาการยอดนักอ่าน โดยเราจะ รับสมัครนักเรียนนักศึกษาและประชาชนทั่วไปจำนวน100คนโดยแบ่งเป็นกลุ่มนะคะเราจะแข่งขันเป็นกลุ่มก็คือระดับป.1 ถึงป.3 กลุ่มที่1ก็คือป.4 ถึงป.6 กลุ่มที่2และก็กลุ่มที่3ก็คือนักศึกษากศน.ระดับม.ต้นและกลุ่มที่4ก็คือนักศึกษากศน.ระดับม.ปลายและประชาชนทั่วไปมาแข่งขันกันคัดเลือกหาคนที่ชนะเลิศนะคะ เพิ่งผ่านไปนี่คะเราทั้งหมดมอบรางวัลไปทั้งหมด20รางวัลนะคะจากการแข่งขันทั้งหมดนะคะนี่คือกิจกรรมของเรานะคะที่ ได้ทำใน ปีนี้ค่ะ
ในการทำโครงการนี้ก็รู้สึกประทับใจที่ได้ทำความดีเพื่อสังคม และก็เพื่อโรงเรียน และก็เพื่อตัวเองด้วย ในการใช้เวลาว่างให้เป็นประโยชน์ อยากให้กิจกรรมนี้มีเรื่อยๆไป คืออยากให้คนได้รู้ความรู้ ได้รู้หนังสือ แล้วแบบให้ปรับนิสัยในการรักการอ่านมากขึ้นนะคะ และใช้เวลาว่างให้เป็นประโยชน์
อยากให้โครงการเนี้ยค่ะมีต่อๆไปค่ะเพราะว่าสำหรับโครงการเนี้ยค่ะสามารถทำให้ทุกคนน่ะค่ะมองเห็นเวลาว่างส่วนหนึ่งอะค่ะสามารถที่จะเหลือแล้วเหลือจากการทำงานแล้วมาอ่านหนังสือเพื่อให้เกิดประโยชน์ต่อไปรวมไปถึง ผู้สูงอายุนะคะก็สามารถที่จะฝึกอ่านหนังสือแล้วก็สนใจที่จะรักการอ่านมากขึ้นค่ะ
ค่ะชอบมากรู้สึกว่าไม่เคยมีโครงการไหนที่เข้ามา ถึงประชาชนจริงๆอย่างนี้เลยค่ะชอบมากเลย วันนี้ก็เลือกหนังสือผลิตภัณฑ์ชุมชนเศรษฐกิจพอเพียงที่ชอบมากที่สุด นะคะ
การแสดงโขนสด พื้นบ้าน งาน ประยุกต์ แสนสนุกทั้งร้องรำท่องจำขาน เป็นบทกลท่วงทำนอง กล่าวตามการ ทั้งเขียนอ่านฝึกฝน บน ตำรา ได้ เรียนรู้ สู่เนื้อหา วิชาหลัก แจ้งประจักษ์ ทุกสาระ น่าศึกษา สังคมคณิตสุขภระ วิทยา ทั้งภาษาอังกฤษไทย ไปตาม การ
ผมนายสุรินทร์อยู่พล ตำแหน่งผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านสางาม สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษานครสวรรค์เขต1ครับผม ต้องเท้าความไปประมาณสัก 3-4 ปีที่แล้ว ก่อนที่ผมจะลงตำแหน่งที่นี่ใหม่ๆ โรงเรียนได้มีเด็กประมาณ 40 คนณวันนั้นนะครับ เสร็จแล้วผมมาลงตำแหน่งใหม่ๆในสัปดาห์แรกก็ได้ปรึกษาหารือกับคุณครูเสร็จแล้วเนี่ยก็ได้ทราบว่ามีปราชญ์ชาวบ้านที่มีความรู้เรื่องโขนสด เป้าหมายแรกๆจริงๆก็คือต้องการดึงมวลชนเข้าโรงเรียนเท่านั้น ไปหาเขาเขารับปากทันทีเลยว่าจะมาช่วยโรงเรียนเพื่อรักษาสภาพโรงเรียนนี้ให้อยู่ได้นะครับ เสร็จแล้วเราก็มาเขาก็รับปากว่าจะมาจัดกิจกรรมการเรียนการสอนให้ปราชญ์ชาวบ้านที่มีความสามารถด้วยกัน4คน นะครับ แต่พอ เพื่อให้เกิดความยั่งยืนนะครับ ความยั่งยืนเนี่ยผมก็ได้ดำเนินการ คุยกับคณะกรรมการสาธารณขึ้นพื้นฐาน คุยกับคณะครู ผู้มีส่วนเกี่ยวข้อง ทุกภาคส่วนนะครับ ทั้งท่านนายกอบต. แล้วก็พระครูนิวาสธรรมสุนทร หลวงพ่อวัดบ้านมะเกลือนะครับ ก็ได้เล็งเห็นกันว่ากิจกรรมเนี้ย มันมีประโยชน์ต่อนักเรียนนะครับ เราจึงได้พัฒนาจากโครงการขึ้นมาเป็นหลักสูตรสถานศึกษาขั้นพื้นฐาน สาระการเรียนรู้ท้องถิ่นเรื่องโขนสดพื้นบ้านประยุกต์ แต่พอทำเป็นหลักสูตรขึ้นมาได้ระยะหนึ่งเนี่ย พอจัดการเรียนการสอนไปเนี่ย เราก็มาชุมปรึกษาหารือครูว่า มันพอจะสู่กับแนวทางส่งเสริมการอ่านในหลายๆสาระอีก8สาระได้หรือไม่ สรุปได้ว่ามันไปถูก8สาระการเรียนรู้ ตามหลักสูตร ได้เป็นอย่างดี
เราเรียกมันว่าบทเรียนส่งเสริมรักการอ่าน โดยใช้โขนสดเป็นแกนนำในการส่งเสริมรักการอ่าน โดยที่ว่าเรายังประวัติความเป็นมาเราก็เอามาทำเป็นคำคล้องจอง เอามาผูกเป็นบทกลให้เด็กได้ท่องจำง่ายๆ แล้วก็จากการแสดงของเราทศกัณฐ์ออกศึกกุมภกันทดน้ำมันจะมีคำศัพท์นั้น เราก็เอามาประพันธ์เป็นบทกล8ให้เด็กได้ฝึกอ่าน เด็กจะได้ซาบซึ้งแล้วก็รู้ความหมาย เราก็จะมีใบงานประกอบให้เด็กอะไรเงี้ยเพราะฉะนั้นจากการที่เด็กเขาสนใจหลักสูตรโขนสดอยู่แล้วพอนำเอามาแตกตัวนี้เขายิ่งเพิ่มความสนใจอยากรู้อยากเห็นอยากทำอยากศึกษา เราก็มีการกระตุ้นเด็ก คำศัพท์ที่ไม่เข้าใจให้สืบค้นได้เราก็จะมีสถานที่คือสืบค้นของเด็กตามห้องสมุด ตามแหล่งอินเทอร์เน็ตให้เด็กเขาดูว่าการ search ข้อมูลเข้าไปบทร้องบทประพันธ์ลักษณะนี้เป็นอย่างไรเพื่อให้เด็กซาบซึ้งบทประพันธ์ยิ่งขึ้น
ก็อยากให้แสดงไปเรื่อยๆอะค่ะ เป็นโครงการที่ดีค่ะ เป็นวัฒนธรรมของไทย เป็นแบบประยุกต์อะไรแบบนี้ค่ะ
จากชุมชนเนี่ยชุมชนเวลาเราฝึกซ้อมชุมชนให้ความสนใจมากจะเข้ามาศึกษาเข้ามาดูแล้วก็ให้สนับสนุนในด้านเสื้อผ้าอุปกรณ์แล้วก็เวลาที่เราใช้บุตรหลานเขาซ้อมเนี่ยชุมชนก็จะอนุญาตเวลาเราจะนำบุตรหลานไปไหนเป็นความยินดีของชุมชนแล้วก็จะมีชุมชนติดตามไปตลอดเวลาที่เรานำโขนสดออกไปแสดงที่ไหนไปให้กำลังใจไปดูแลบุตรหลานของเขาไง
เสร็จแล้วเนี่ยนักเรียนได้อะไรนักเรียนเนี่ยเขาจะได้เรื่องของ อารมณ์สุนทรียภาพเขาได้ศึกษาค้นคว้าเพื่อพัฒนาตัวเองอยู่ตลอดเวลา เพื่อที่จะไม่เล่นตัวซ้ำๆเขาอยู่ตลอด นะครับ แล้วเขาเรียนอย่างสนุก และทำให้ผลสัมฤทธิ์ของการเรียนเนี่ยดีขึ้นเพราะเขามีสมาธินะเป็นการฝึกสมาธิเขาได้ทางหนึ่ง
หนังสือที่มีในดวงใจคือหนังสือพระคัมภีร์ เพราะในนั้น มันเต็มไปด้วย การสั่งสอน และ การดลใจ ซึ่งเป็นคำศักดิ์สิทธิ์ มันเป็นสิ่งที่แปลก อ่านทีไร เรารู้สึกความหมายเปลี่ยนแปลง ผมจำได้ตอนเป็นเด็กชอบอ่านนี้ อ่านประวัติศาสตร์ของบุคคล เช่น มาดามมารีคูรี มัน นักวิทยาศาสตร์ที่ค้นพบแร่เรเดียม หนังสือประเภทอย่างนี้ส่งเสริม บุคคลสำคัญ จะเป็นนักรบ ก็ดี เช่นนโปเลียนมหาราช นักศิลป์หรือนิวตัน หรือไอน์สไตน์
วันหนึ่งเราได้พบกับครูที่ ครูที่สอนวิชาภาษาไทยครูที่ไม่ได้บอกว่า อ่ะเรามาอ่านกันคนละหน้าคนละหน้า แต่ในชั่วโมงนั้นครูไม่ได้บอกให้เราอ่านหนังสือเลย ครูมาเล่าให้ฟังถึงหนังสือเล่มนั้น หนังสือที่ชื่อว่าการมนิตวาสิทธี แล้วคืนนั้นเราก็กลับไป บ้านแล้วก็หยิบหนังสือเล่มนี้ขึ้นมาอ่าน สักพักหนึ่งเราไม่รู้สึกว่าเราอ่านหนังสือเหมือนกับเรากำลังดูหนังเราเห็นภาพ ถ้าถามว่าหนังสือเล่มใดในเล่มแรกในชีวิตที่เมื่อเปิดอ่านแล้วเราเห็นภาพโดยที่มีหนังสือภาพผมก็ต้องบอกว่าหนังสือการบัณฑิตนี่แหละและที่สำคัญก็คือสิ่งที่เราได้มันก็คือภาษา นะฮะรสของภาษารสของคำ ที่ ถูกร้อยเรียงเอาไว้ตรงนี้นะมันจะทำให้เราเห็นภาพ ผมว่าสิ่งที่สำคัญที่สุดนะฮะย้อนไปก็คือถ้าเราอยากจะเป็นคนเขียนหนังสือ ไม่ใช่แค่อ่านหนังสืออย่างเดียวแต่ต้องรู้จักเลือกอ่านหนังสือที่จะเป็นประโยชน์นั่นก็คือหนังสือที่แสดงถึงรสของคำ ด้วยซึ่งก็คือหนังสือที่ เขาเรียกว่าการพรรณนาโวหารเราไม่ได้หยิบมาใช้ทั้งหมดแต่ให้รู้ว่า เขาใช้คำอะไรบ้างไอ้ตรงนี้สำคัญ ครับ
ค่ะสำหรับออยเนี่ยนะคะออยก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งคนที่ชอบการอ่านค่ะเพราะออยมีความรู้สึกว่าการอ่านเนี่ยนะคะเป็นการที่เราช่วยให้ออยเนี่ยเสริมสร้างจินตนาการแล้วก็ใช้สมองได้อย่างเรื่อยๆด้วยแล้วก็เป็นการผ่อนคลายความคิดได้เป็นอย่างดีสำหรับหนังสือที่เป็นต้นแบบสำหรับตัวออยแล้วก็ให้แนวทางในการดำรงชีวิตของออยก็คือออยชอบอ่านหนังสือแนวพวกอัตชีวประวัติอะค่ะพวกประวัติของบุคคลสำคัญหรือว่าประวัติของคนดังต่างๆอะค่ะคือออยมองว่าออยอยากเขาเป็นแบบอย่างออยเห็นว่าเอ้ยเขามีประสบความสำเร็จทุกวันนี้เนี่ยเขาก้าวมาได้ยังไง เราเรียนรู้จากตัวเขาแล้วเราลองมาประยุกต์กับตัวเราเอง เรามองว่าอุปสรรคของเขาเนี่ยจริงๆ แต่ละคนเนี่ยคือถ้าเราอ่านดูแล้วเราจะรู้เลยว่าแต่ละคนกว่าจะมาถึงทุกวันนี้กว่าจะมาเป็นคนที่ประสบความสำเร็จ มันไม่ใช่เรื่องง่ายเขาต้องผ่านอะไรหลาย ๆ อย่าง มันถือได้ว่าเป็นแบบอีกหนึ่งกำลังใจให้กับเราเองได้ด้วย แล้วเราก็ได้เรียนรู้ว่าการจะเป็นคนดังหรือจะเป็นคนเก่ง หรือจะเป็นคนดีเนี่ยต้องทำยังไงนะคะยังไงก็อยากให้น้องๆทุกๆคนที่ดูอยู่ทางบ้านนะคะ ลองอ่านดูค่ะ ลองเริ่มอ่านทีละหน้าสองหน้าก่อนก็ได้เพื่อจะแบบจุดประกายความคิดของตัวเราเองนะคะ ก็ถือว่าเป็นการผ่อนคลายที่ดีค่ะ
กิจกรรมส่งเสริมการอ่านของชาวนครสวรรค์นะครับทั้งของศูนย์กศน.อำเภอหนองบัวและก็น้องๆนักเรียนโรงเรียนบ้านสะงามครับรวมทั้งมุมมองของหนังสือในดวงใจเหล่านี้ก็คงจะทำให้ทุกคนได้เพลิดเพลินนะครับแล้วก็จุดประกายความคิดหรือแรงบันดาลใจดีๆกันได้บ้างไม่มากก็น้อยนะครับ และหากคุณผู้ชมนะครับพร้อมที่จะแบ่งปันเรื่องราวเกี่ยวกับหนังสือคำแนะนำติชมรายการเราบ้างก็คงจะดีมากเช่นกันนะครับยังไงก็สามารถส่งจดหมายมาได้โดยตรงที่นี่เลยนะครับกับรายการปันรักด้วยปัญญาครับตามที่อยู่บนหน้าจอนี้เลยครับพร้อมกับผมเบสณัฐพงศ์ผู้พักดีวงศ์นะครับเราก็จะไปสรรหาหนังสืออ่านเพิ่มเติมด้วยเช่นเดียวกันนะครับแล้วเดี๋ยวเราค่อยหาหนังสือและกิจกรรมดีๆเพื่อเพิ่มพูนความรู้ร่วมกันอีกในโอกาสหน้าเวลาเดียวกันนี้นะครับวันนี้หมดเวลาลงแล้วนะครับพบกันใหม่ครั้งหน้าสวัสดีครับ